กองห้วยไร่นางแทนออนเนอร์ส แฟนคนแรกพร้อมต้อนรับปีใหม่ร่วมเปิดตัวมือถือสุดแกร่ง Honor X9C 5G จัดเต็มคุณภาพถึกทนคุ้มระดับด้กล้องไวร่านั่งแคน h o n น r เปแนคนแรกพร้อมร่วมเปิดตัว Honor X9C 5G อย่างเป็นทางการถ่ายใต้สโลแกนถึกทนคุ้มที่สุดของความแข็งแกร่งชูจุดเด่นด้วยความทนทานเหนือชั้นรองรับการกระแทกรอบด้าน360องศาพร้อมกันน้ำระดับ IP65M ผรสานแบตเตอรี่ความจุ6,600แอมป์ระบบชาร์จไว66วัตต์ตลอดจนสัมผัสกับประสบการณ์ถ่ายภาพเหนือระดับด้วย AI c a m e r a อัจฉริยะความละเอียด108 MP และระบบป้องกันภาพสันไว OIS ที่ช่วยให้ถ่ายภาพและวิดีโอคมชัดในทุกสภาพแสงเปิดตัวในราคา19,900บาทค่ะ เอาจริงๆนนะอันี้อันนี้ไม่ได้โม้เลยนะคือมันความจะเป็นผมอะ่ะมันน้อยมากเลยนะคือเรามีศิลปินดาราเยอะแยะมากมายในเมืองไทยที่เป็นเป็นใครก็ได้ที่มีศักยภาพพอที่จะเป็นพิซิเนเตอร์คำว่าพิซิเนเตอร์มันคือมันจะต้องมันจะต้องกว้างหน่อยนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่ที่เชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจผมว่าเรื่องที่ผมถูกเลือกเพราะว่าความถึกความทนนี่แหละคือ <c oughs> <c oughs> ท,ที่แรกก็นึกว่าทําเป็นคอนเทนต์ลงลงโซเชียลเล็กๆน้อยๆ แต่พอเริ่มเห็นเขานัดว่ามีถ่ายภาพนิ่งมีถ่ายวิดีโอก็เลยเลยว่าอ๋อแบบนี้ยาวได้ครับแบบนี้ยาวแล้วก็วันที่ไปถ่ายวิดีโอคือด้วยความที่เราเป็นคนอีสานคนใช้แรงงานเราห่วงของคือเราถ่ายเนี่ยเราพยายามแบบว่าเขาบอกว่าจะมีฉากต้องหลุดมือต้องตกต้องโน่นนี่นั่นใช่ไหมครับผมก็ไม่กล้าทําผมก็ทําหล่นอย่างเงี้ยทำหล่นอย่างเงี้ยเขาบอกว่า อย่าทําเลยมันจะพังโยนเลยเหรอใช่เขาแค่ทำาเงี้ยไม่ใช่เนี่ยอันนี้มันโทรศัพท์จริงปหมเนี่ยโทรศัพท์จริงครับเดี๋ยวได้ครับเปิดก่อนครับบอส็ไไปปดดิจะเอง้นคือทึกทนจนแบบทนจนแบบว่าผมเราบอกผมหนึงคิดว่าเฮ้ยขอเปิดได้เปิดได้ปกติเลยครับคือทนจนเขินอ่ะทำหลุดมือในในในรถ เราก็ว่าเออเออเออถ้างนั้นก็นั้นก็ไปกันยาวๆเลยครับมานั้นครับเป็นเกียรติเป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากขอบคุณจริงๆที่ที่เลือกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเรามีราคาที่คนใช้แรงงานอย่างอย่างเป็นแฟนขับเราอะครับที่สามารถจับต้องได้ใช้ได้มันทนเราไม่ได้มีรายได้เยอะอยู่แล้วเราซื้อในราคาที่เราจับต้องได้แล้วก็สามารถนําไปใช้ในชีวิตประจําวันได้อย่างทนหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบครับแต่ว่ามีราคาที่ลดลันลงไปตามสเปคต่างๆพี่น้องสามารถเลือกได้เลยแต่ว่าถ้า เอาตัวเดียวคุ้มทั้งโซเชียลทั้งอะไรผมแนะนําตัวนี้เลยครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้คือตอบโจทย์ทุกอย่างครับโดยเฉพาะคนะขับแก a b ขับแก๊ปมันเนี่ยข้อข้อดีของเขาคือเวลาโดนแสงไฟแสงแดดแยงเนี่ยหน้าจอมันสีบมมืดมันจะชัดเลยใช่มันจะชัดคือใช้ได้ใช้ได้ปกติใช้ได้แบบชัดเลยครับคือปกติเราต้องไปโหลดแอปพลิเคชันต่างๆเพื่อที่จะแบบว่าให,ให้ให้ภาพของเราอะ ดูดีแต่ว่าอันนี้คือทํใไปแล้วเซตไปแล้วเอิว่าออโต้ออโตโอ้เลยออโตโอ้ไม่ติดครับทั้งหมดเลยครับโโเนียนกริปส่วนมากนะผมว่าการติดต่อสื่อสารกับคนรอบตัวยังน้อยแต่มากจริงๆคือการใช้สื่อโซเชียลในการหารายได้เพราะทุกวันนี้คือการไลฟ์สดการสตรีมไลฟ์หรือว่าการขายของผมว่าทุกอาชีพอะ ต้องทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายแม้แต่พยาบาลหมอคลินิกก็ยังต้องก็ต้องสร้างคอนเทนต์เพื่อที่จะให้รู้ว่าตรงนี้สถานที่นี้มีอยู่ในอ,อยู่ในที่ของเราประมาณนี้ครับกล้ลองออ,อนเนอร์ครับผมว่าเป็นกล้องห้วยไลหรือกล้องปทุมราชเพราะว่าปีที่แล้วถูกเรียกกล้องปทุมราชประมาณ4,0,000 0ครั้งก็เลยป็นกล้องออเนอร์เป็นกล้องออเอร์นะครับหลังจากนี้เรียกกล้องออเนอร์ก็ได้ครับผมกล้องปทุมราชไม่หันแล้วไม่หันแล้วเพราะว่าผมผมมองว่าไอการตามมาติดติดมันไม่ถึงล้วแล้วนะครับตอนนี้มันห่างชั้นกันหน่อย แจ้งใ,ให้ทราบเลยนะครับผมบก็ยังไงฝากด้วยนะครับพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านนะครับพี่น้องทุกท่านนะฮะจริงๆคือโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ทําขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับคนใช้แรงงานคนที่มีไรายได้น้อยแต่ต้องการของที่มีคุณค่ามีคุณภาพนะครับออเนอร์ Honor, ตอบโจทย์ทุกอย่างทั้งถึกทั้งทนทั้งคุม้มคุ้มค่าซื้อเครื่องเดียวใช้ได้หลายอย่างนะครับถึกก็คือในเรื่องของการตกยังไงก็ไม่แตกตกลงไปทุมลงไปนะครับทนมีแบตกว่า6,600เออแล้วก็มีรุ่นแบบว่าชาร์จเร็วด้วย คือเสียแป๊บเดียวเวลาเราน้อยอย่างเงี้ยเราต้องไปทำงานต่อเสียแป๊บเดียวก็สามารถเกือบเต็มได้เลยนะครับยังไงฝากด้วยนะครับออนเนอร์ X945G ครับ